กรุงไทยจัดหนักช่วยลูกค้าทุกกลุ่มฝ่าวิกฤต เพิ่มอีก ห้า มาตรการรวมวงเงินกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านล้านบาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง วันนี้เป็นคลิปจากธนาคารกรุงไทย เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้านะครับ ก่อนไปรับฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องเพื่อแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆ ในครั้งหน้าด้วยนะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ นายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่า ธนาคารได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและวิกฤตโควิด สิบเก้า ในกลุ่มที่มีสถานะชำระปกติ ทั้งรายย่อยและลูกค้าธุรกิจให้สามารถเดินหน้าดำเนินธุรกิจต่อไปได้รวม ห้า มาตรการ ประกอบด้วย หนึ่ง ลูกค้าสินเชื่อบุคคลภายใต้กำกับ เช่น สินเชื่อ Smart Money สินเชื่ออเนกประสงค์ ห้า plus และลูกค้าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สินเชื่อบ้านให้เงิน หรือ Home Easy Cash วงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาท ได้รับการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สี่ เดือน พร้อมลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากสัญญากู้เดิมนาน สี่ เดือนเช่นกัน สอง ลูกค้าบุคคลและลูกค้าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย ที่มีเอกสารแสดงรายได้ลดลง ธนาคารพักชำระเงินต้น ชำระเฉพาะดอกเบี้ยนาน หก เดือน พร้อมลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากสัญญากู้เดิมนาน หก เดือน สาม ลูกค้าธุรกิจที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน หก เดือน แบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียน หากลูกค้าไม่ประสงค์เข้าร่วม สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ สี่ ลูกค้าสินเชื่อธุรกิจขนาดกลางขึ้นไป ที่มีเอกสารแสดงรายได้ลดลง ธนาคารพักชำระหนี้เงินต้น วงเงินสินเชื่อระยะยาว สูงสุด สิบสอง เดือน ขยายระยะเวลาชำระหนี้สำหรับตั๋วสัญญาใช้เงิน และสินเชื่อเพื่อการค้าต่างประเทศ สูงสุด หก เดือน และ ห้า สำหรับลูกค้าธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท ธนาคารสนับสนุนสินเชื่อใหม่หรือซอฟท์โลน เพื่อเสริมสภาพคล่องวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้าง ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลากู้สูงสุด ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สอง ปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พักชำระเงินต้นสูงสุด สิบสอง เดือน ไม่ต้องชำระดอกเบี้ย หก เดือนแรก สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ เช่น ธุรกิจการบิน โรงแรม และการท่องเที่ยว ธุรกิจขนส่งโลจิสติกส์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าทั่วไป ธนาคารได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าของธนาคารตามระดับของผลกระทบที่เหมาะสมกับความต้องการ เช่น ขยายระยะเวลาชำระหนี้ ปรับเงื่อนไขให้เหมาะสม เพื่อให้ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้ นายพยงกล่าวว่าที่ผ่านมาธนาคารได้เข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มทุกขนาดที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ โดยได้ให้ความช่วยเหลือลูกค้าภายใต้มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจไทยจำนวน สองหมื่นสองพัน ราย วงเงิน สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท มาตรการช่วยเหลือสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน สองแสน ราย วงเงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท มาตรการให้สินเชื่อใหม่ของสถาบันการเงินของรัฐ วงเงินสำหรับธนาคารพาณิชย์ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ภายใต้สินเชื่อกรุงไทยต้านภัยโควิด จำนวน ห้าร้อย ราย วงเงิน หกพัน ล้านบาท รวมทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย ราย วงเงินรวมกว่า หกแสนเก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท และยังจัดมาตรการ เพิ่มเติมช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เพื่อเยียวยาธุรกิจและรักษาจ้างงานตามพรก.การให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบวงเงิน สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท รวมวงเงินช่วยเหลือทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านล้านบาท ทั้งนี้ลูกค้าของธนาคารกรุงไทยสามารถขอความช่วยเหลือได้ในมาตรการต่างๆที่สอดคล้องกับความต้องการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านเว็บไซต์ กรุงไทย ดอท คอม สแลช โควิด สิบเก้า และกรุงไทย Contact Center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและติดต่อกลับเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ธนาคารกรุงไทยพร้อมเคียงข้างคนไทยเพื่อก้าวผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากธนาคารกรุงไทยและมติชนออนไลน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ออกมาจากธนาคารกรุงไทยเพื่อช่วยเหลือลูกค้าในหลายๆกลุ่ม เนื่องจากได้รับผลกระทบในภาวะโควิด สิบเก้า นี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกๆคนให้ก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องเพื่อแจ้งเตือนการรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ